คาถาพระฉิมพลี ของคุณแม่บุญเรือน ตรงเติมบุญ เรียกเงิน เรียกทรัพย์ เสริมดวงโชคลาภ พลิกชีวิต ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่อับจน สวดตามกำลังวัน สำหรับวันศุกร์ให้สวด ยี่สิบเอ็ด จบ ตั้งนะโม สาม จบ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นาชาลีติฉิงพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม อธิษฐานจิตหลังสวดมนต์ ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่ง ขออัญเชิญบารมีอันสูงยิ่งของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติม จงสถิตสถาพรอยู่กับท่านทั้งหลาย แม้ประสงค์สิ่งใดจงสมประสงค์ทุกประการ และถึงพร้อมด้วยธรรมสี่ประการคือ อายุวรรณะ สุขะ พละทุกท่านเทอญ